เมื่อแสดงยมกปาฏิหารเป็นที่ปรากฏแล้วพระพุทธองค์เสด็จลุกจากรัตนบัลลังก์ย่างพระบาทขวาเหยียบเหนือยอดเขายุคนทรแล้วก้าพระบาทซ้ายเหยียบยอดเขาพระสุเมนอันเป็นที่ตั้งแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึง พระพุทธองค์เสด็จพุทธดำเนินเพียงสามย่างพระบาทก็เข้าสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงประทับนั่งเหนือบรรทุกกรมลศิลาอาจอันเป็นท่านประทับของพระอินทผู้ครองสวรรค์ชั้นดาวดึงเพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาอันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพระพุทธเจ้าในอดีตในกาลนั้นพระอินทและเทพยดาทั้งหลาย ตางปิติโสมรัสพากันมาเข้าเฝ้าเพื่อสดับฟังพระธรรมเทศนาพระมารดาของเราอยู่ณที่ใดหรือพระมารดาของพระพุทธองค์ได้บังเกิดเป็นสันดุสิตเทพบุตรอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตสูงขึ้นไปข้าพระพุทธองค์จะไปทูลเชิญมาโดยเร็ว ขอพระมารดาเสด็จมาประทับใกล้ๆเดิดพระคุณของพระมารดาที่มีมาแต่อดีตพบยิ่งใหญ่สุดขนานักเราขอโอกาสสนองพระคุณด้วยพระธรรม,มเทศนาตลอดเวลาสามเดือนที่ขึ้นมาจำพรรษาบนดาวดึงพิภพ,พเพื่อให้พระมารดาได้บรรลุมรรคผลนิพพานดูก่อนพระมารดา วิชาและตัณหายังคนให้เกิดจิตของเขาย่อมวิ่งพล่านเวียนไหวไปยังสงสารเมื่อขันทั้งหลายยังบังเกิดมีอยู่การสมมุติว่าสัตว์ก็ยังมีอยู่ความจริงแล้วกองสังขารเหล่านี้ย่อมไม่ได้นามว่าสัตว์มีแต่ทุกเท่านั้นที่เกิดขึ้นมีแต่ทุกเท่านั้นที่ตั้งอยู่และมีแต่ทุกเท่านั้น ที่เสื่อมสิ้นไปนอกจากทุกไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกไม่มีอะไรดับ